สวัสดีครับผมหมอเบนซ์นวดดึงดัดกระดูกอุบลคุณหมอสวัสดีครับผมเป็นรองช้ำคุณหมอพอมีวิธีแนะนำการรักษาไหมครับหรือถ้าไปรักษากับคุณหมอต้องเตรียมค่ารักษาไปประมาณเท่าไหร่ครับขอบคุณครับคุณหมอ รองช้ำรองช้ำก็คือมีอาการปวดฝ่าเท้าปวดส้นเท้านะครับเวลาตื่นนอนตอนเช้าๆหรือหรือปวดตอนไหนก็ได้นะครับก็คือมีอาการปวดฝ่าเท้าปวดส้นเท้าที่มันเป็นเอ็นเป็นพังผืดแบบนี้อ่าคือแนะนำวิธีการหนึ่งก็คือสามารถ ใช้ไม้ หรือใช้เหล็กสแตนเลสที่เป็นมนๆนะครับกด กดจุดนะครับกดจุดตรงฝ่าเท้านี่ขออนุญาตนะเอาฝ่าเท้าขึ้นมานะครับ ทายาหมองครับให้มันอันนี้หน่อยทายาหมองจะเป็นฤทธิ์ร้อนก็ยิ่งดีนะครับให้มันคลายนะครับ คือมันมีการตึงของของของส้นเท้านะครับของเอ็นส่วนใหญ่ก็คืออาการปวดรองช้ำมันจะเป็นเอ็นถ้าเป็นรูปอนาโตมีมันก็จะเป็นเอ็นนะเป็นเอ็นขาวๆเราจะใช้ไม้กดไม้ก็จะแบบมนๆหน่อยฮะนี่เด็กก็จะกระชับหน่อย ก็คือก็กดรีดเนี่ยสมมติถ้าเป็นอันเล็กๆก็กดรีดนะนี่กดรีดประมาณ สามสี่ ขีดนะครับที่ฝ่าเท้านี่รีดนี่รีดแล้วก็เอาเนี่ยเอาเหล็กกดครับกดค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าในจุดที่มันตึงๆที่เราปวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไล่ไปทั่วฝ่าเท้าเลยนะครับหรือเน้นตรงจุดที่เราเจ็บ บางครั้งเรากดเองแล้วก็ค่อยๆกดนะครับแต่ถ้าหมอกดหมอจะกดแรงหน่อย <laughs> นะ แต่ถ้ากดเองแล้วก็จะพอดีนะครับนี่กดตรงโอ้จี๊ดเลยนะฮะนี่นี่จี๊ดจี๊ดคือกดคลายกดแบบนี้ไปทุกวันนะครับมันจะคลาย นะครับนี่คือวิธีการรักษาวิธีการดูแลนะครับแต่ระหว่างวันเราก็ พยายามแบบใส่รองเท้าที่มัน support ที่มันไม่ใช่ส้นสูงอะไรแบบนี้บางครั้งการยืนนานการเดินนานมันทำให้เราตึงนะครับฝ่าเท้าหรือการเล่นกีฬาเยอะๆนี่บางครั้งฝ่าเท้ามันตึงมันเกมก็มีอาการปวดก็เป็นอาการรองช้ำ แต่ถ้าเราดูแค่นี้นะครับ บางครั้งอ่ะมันตึงมาตั้งแต่น่องเลยนะครับตึงมาตั้งแต่น่องตึงตั้งแต่ขาสะโพก ก้นหลัง บางครั้งพอเราตึงเอวเยอะสะโพกเยอะขาเยอะเนี่ยมันทำให้ฝ่าเท้าเรารับน้ำหนักได้เยอะ เวลาหมอหมอหมอที่แบบรักษาอย่างครอบคลุมนะครับเขาก็จะรักษาที่เอวที่หลังที่สะโพกที่ขาที่น่องแล้วค่อยลามมาถึงตรงนี้คือไล่ตั้งแต่ต้นตอตรงหลังเลยหลังเอวสะโพกขาน่องแล้วก็มาฝ่าเท้าด้วยนะครับคือนี่จะมีการเป็นรักษาแบบครบเซตแต่ถ้าเราแบบแก้อาการแบบพอให้มันดีขึ้นเนี่ยก็เน้นตรงที่ฝ่าเท้าเลยนะครับหรือเราจะเหยียบกะลามะพร้าว เหยียบกะลามะพร้าวหรือเหยียบแบบว่านวดฝ่าเท้าบ่อยๆให้ให้มันนิ่มอะครับให้เลือดลมมันไหลเวียนได้ดีนะนี่พอกดไปก็จะเป็นตุ่มๆลอยๆนี่รู้สึกว่าฝ่าเท้ามันเบาขึ้นนะครับถ้ามารักษาผมก็จะรักษาทั้งหมดเลยตั้งแต่หลังเอวสะโพกขานะครับแล้วก็มีการกรอกเลือดกรอกโลหิต ดัดกระดูกปรับสมดุลร่วมด้วย แล้วก็มากดที่ฝ่าเท้าถ้ารองช้ำนะครับ กดจุดที่ฝ่าเท้า แล้วก็จะมีการสักยาใช้เข็มสักกระตุ้นที่ฝ่าเท้า เจ็บนิดนึงแต่ก็จะเบาขึ้นดีขึ้นนะครับ อันนี้มันก็จะมนๆหน่อย มันก็จะแบบ หรือบางคนก็ขูดขูดรีดๆก็ได้ครับ บางครั้งมันจะเป็นก้อนเป็นปม แล้วก็ขูดให้มันนิ่มให้มันแตกออกนะครับ บางครั้งมันเป็นเม็ด เป็นพังผืด เป็นก้อนสักๆนี่ แล้วก็ขูดขูดนี่ ขูดไล่มันทำทุกวันนะครับ เดี๋ยวอาการปวดมันก็ดีขึ้นนะครับ แต่ถ้ามันยังปวดอักเสบเยอะอยู่เราก็ค่อยๆประคบร้อนทายาหม่องไปก่อน แล้วค่อยๆกดทีละนิดทีละนิด ทำทุกวันทำทุกวันให้มันนิ่มให้มันไม่มีก้อนไม่มีเอ็นนี่ครับ อาการรองช้ำก็จะดีขึ้น แล้วก็พยายามยืดเนี่ยยืดขา ยืดขาก้มแต่ปลายเท้ายืดขาบ่อยๆ ยืดให้มันกล้ามเนื้อมันไม่ตึงนะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้น้ำหนักเยอะ เราก็ลดน้ำหนักร่วมด้วยนะครับ น้ำหนักเยอะก็ต้องลดเพราะว่า ฝ่าเท้ามันรับน้ำหนักเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นกีฬาก็ต้องวอร์มยืดเหยียดนะครับ ก็กดจุดตามที่ผมบอกเนี่ยผมกดเมื่อกี้รู้สึกว่าเออฝ่าเท้ามันเบาขึ้น ฝ่าเท้าหรือส้นเท้าหรือรองช้ำนี่ ฝ่าเท้าก็เป็นอีกหนึ่งสำคัญเนาะเขาเรียกว่านวดฝ่าเท้าหรือกดจุดสะท้อนฝ่าเท้า มันก็บางครั้งมันก็ไปสะท้อนอวัยวะต่างๆ ถ้าเราดูแลฝ่าเท้าดีนะครับ อวัยวะภายในต่างๆ ก็จะดีร่วมด้วยนะครับ สำคัญอยู่นะ พวกฝ่ามือฝ่าเท้ามันเป็นศูนย์รวมเส้นประสาทเยอะเพราะ ฝ่าเท้าเราใช้ทุกวันหรือมือเราใช้ทุกวันเนี่ยมือกับฝ่าเท้าเราสามารถแบบกระดิกกระดิกอะไรแบบกระดกข้อมือได้รวดเร็วสั่งการได้รวดเร็วมีเส้นประสาทเยอะอะไรแบบนี้นะครับ มันก็สะท้อนจุดต่างๆ ถ้าเราดูแลมันดีมันก็ดีนะครับบางครั้งถ้าแบบนี้บางคนเท้าผิดรูปเท้าแบน มันก็จะเสียบุคลิกเลยทั้งทั้งเอวทั้งสะโพกมันก็จะบิดเบี้ยวเลยถ้าถ้าฝ่าเท้าเราไม่ดีบางครั้งเข่าเรา มันก็จะส่งผลด้วยนะฝ่าเท้า แต่นี้รองช้ำก็คือกดเอากดเอายืดเหยียดนะครับ ช่วยได้ ถ้าจะมารักษาก็คลินิกทำเต็มนะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาททำประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง จะไม่ได้ดูแลแค่เรื่องรองช้ำ แต่ถ้าบางคนไม่มีเงินไม่งบอยากแก้รองช้ำก็จะกดจุดแบบนี้ให้ก็อาจจะประมาณ สองร้อย สามร้อย สามร้อย สองสามร้อย บาทไม่เกิน ห้าร้อย บาท แล้วถ้าทำครบทำเต็มเลย จัดการ reset ทั้งระบบปรับสมดุล หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน ทำประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งบวกลบค่ายาไม่เกิน สามร้อย แล้วแต่กรณีไปนะครับ เพราะบางคนบอกว่าเป็นเป็นแค่รองช้ำ แต่พอมาตรวจร่างกายจริงๆ มีการตึงหลังตึงเอวปวดคอบ่าไหล่ร่วมด้วย เป็นทั้งตัวเลยนะ ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะชอบพูดว่าไม่ค่อยเป็นอะไรเลยหมอไม่ค่อยปวด แต่พอเรามาเช็คดูกล้ามเนื้อตึงเกร็งทั้งตัวนะครับ บางครั้งบางคนก็เดินผิดรูปแต่ไม่มีอาการปวด บางครั้งอยู่กับความปวดจนเคยชิน นะครับ แต่พอมาจับดูโอ้ท้องก็ตึงหน้าท้องตึงหลังตึงคอบ่าไหล่แข็งเป็นก้อน เอ่อยกแขนอะไรนี้ได้ไม่สุดพวกนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมหมอเบนซ์นวดดึงดัดกระดูกบนครับ โล่งเลยฝ่าเท้าโล่งเลยกดกดเมื่อกี้โล่งเลย